สวัสดีครับวันนี้จะนำเสนอเครื่องดูดฝุ่นรุ่นใหม่ของ Shimono เป็นแบบไร้สายนะครับด้วยคุณสมบัติที่มีตัวเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับแต่แฝงไปด้วยประสิทธิภาพในเรื่องของความแรงในการใช้งาน ซึ่งมีหัวดูดมาให้ครบทุกอย่างในการใช้งานภายในบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแรงและการน่าใช้ของตัวเครื่องตัวนี้นะครับอันดับแรกนะครับ เราสามารถเปิดสวิตช์แล้วมี speed ถึง3 speed นะครับเรามาดูแรงดูดของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ดูได้สะอาดหมดจดนะครับใช้งานได้ยาวนาน เวลาเราใช้งานเสร็จ ตัวฝุ่นนะครับ เราสามารถที่จะเปิดฝาโดยการเทฝุ่นทิ้งได้ง่ายๆนะครับแค่เปิดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ เพียงแค่นี้เองนะครับเราก็สามารถที่จะทำความสะอาดฝุ่นได้อุปกรณ์ที่จัดให้ในการใช้งานภายในบ้านมาครบเครื่องทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวดูดพื้นเดี๋ยวผมจะให้ดูหัวดูดแต่ละอย่างก่อนนะครับเพื่อใช้งานในบ้าน หัวดูดมุ้งลวดผ้าม่าน หัวดูดไรฝุ่นบนที่นอนหรือแม้กระทั่งหัวดูดตามซอกตามมุมแล้วตัวท่อนี่ให้มาเป็นแบบอลูมิเนียมแบบท่อเหลี่ยมนะครับซึ่งจะมีน้ำหนักเบาแข็งแรงกว่ารุ่นเดิมๆที่เราเคยใช้อยู่และก็ใช้งานง่ายอันนี้คือหัวดูดที่ให้มาครบเครื่องในการใช้งานภายในบ้านไม่ว่าจะใช้ในบ้านใช้ในรถสามารถที่จะตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างแน่นอนครับเวลาเราใช้งานนี้นะครับตัวนี้สามารถที่จะต่อท่อ มีระบบล็อกนะครับซึ่งจะไม่มีการหลุดออกซึ่งจะอัปเกรดจากรุ่นเดิมๆที่ไม่มีระบบล็อกตัวนี้จะใส่ทำให้เกิดความแน่นหนาและแข็งแรงมากขึ้นหัวดูดแต่ละหัวนี่นะครับหัวนี้จะเป็นหัวพื้น นะครับเวลาเราต่อปุ๊บมันจะสามารถที่จะล็อกได้เลยจะไม่มีการหลุดออกหัวดูดพื้นไม่ว่าจะเป็นพื้นพรมพื้นเรียบ พื้นกระเบื้องพื้นปาเก้พื้นอะไรก็สามารถที่จะใช้หัวดูดนี้ได้เลยนะครับหัวดูดต่อไปนะครับ หัวดูดที่เราใช้งานได้อย่างต่อเนื่องหัวดูดที่นอนตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่นอนหรือว่าพื้นทั่วไปเราสามารถใช้หัวนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับหัวดูดนี้ออกแบบมาสำหรับ มุ้งลวดผ้าม่านกรองแอร์หรือว่าตะแกรงพัดลมต่างๆนะครับและหัวนี้จะเป็นหัวที่เราใช้งานได้บ่อยๆจะเป็นหัวตามซอกตามมุม เข้าตามซอกตามมุมที่เข้าถึงยากนะครับไม่ว่าจะเป็นตามซอกในรถยนต์พื้นที่เล็กๆตามที่เป็นร่องกระจกนะครับประตู นะครับจะใช้ตัวนี้ได้เลยนะฮะแต่ละหัวแต่ละตัวนี่ครับจะมีระบบล็อกทุกตัวนะครับดังนั้นการใช้งานก็จะแน่นหนาแข็งแรงมากขึ้น ซึ่งตัวท่อก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมมีน้ำหนักเบาแข็งแรงมากกว่าเดิม Shimono S30 ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเดิมๆคือมีระบบเป่าลมนะครับถ้าเราต้องการจะเป่าลมเราสามารถที่จะถอด ตัวฝาที่ก้นของเครื่องออกนะครับแล้วเราสามารถจะเปลี่ยนหัวที่เป็นหัวระบบเป่าลมที่เขาจัดเข้ามาให้นะครับทำการล็อกแบบนี้ แล้วต่ออย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปิดเครื่อง แล้วสามารถเป่าลมได้เลย High Speed นะครับถ้าต้องการเป่าแรงถามว่าแรงระดับไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่คือประสิทธิภาพของระบบเป่าลมที่ดีเยี่ยมเลยครับส่วนตัวเครื่องตัวนี้มีประสิทธิภาพในการที่ใช้งานแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่าเป็นระบบไร้สายแต่แรงดูดของตัวนี้นะไม่ได้แตกต่างจากรุ่นที่มันเป็นระบบมีสายนะครับซึ่งมีแรงดูดที่สูงมากแต่การใช้งานค่อนข้างจะสะดวกบางครั้งเนี่ยในการใช้งานของเรานะครับเราอยากจะหยิบจับไปใช้ตรงไหนก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมีการลากสายอะไรให้มันยุ่งยากมากขึ้นนะครับตัวนี้มันเป็นการตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนที่อยากจะใช้งานที่มีความสะดวกสบายมากขึ้นมาพร้อมระบบจัดเก็บที่มีความเรียบร้อยนะครับตัวแท่นตัวนี้เป็นแท่นชาร์จในตัวนะครับสมมุติเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการที่จะเสียบชาร์จเราก็มาวางอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการชาร์จในตัวจะมีอะแดปเตอร์เราสามารถต่อกับไฟ 220 โวลต์ตามบ้านได้เลยนะครับแล้วส่วนช่องแต่ละช่องนี้ก็จะเป็นระบบจัดเก็บนะครับที่มันจะมีความง่ายมากขึ้นนะครับ นี่คือระบบการจัดเก็บ เพื่อทำให้เกิดความระเบียบเรียบร้อย นะฮะในการใช้งาน นี่ครับ ซึ่งจะทำให้บ้านเรามีความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับในการใช้งาน